Give me that book. Give it to me. ประโยค Give me that book และ Give it to me ทั้งสองประโยคมีคำกริยา give และสื่อถึงการขอให้ใครบางคนส่งหรือจัดเตรียมบางสิ่งให้ อย่างไรก็ตามประโยคทั้งสองนี้แตกต่างกันในโครงสร้างประโยคและจุดเน้น Give me that book เป็นประโยคคำสั่งโดยตรง ที่ผู้พูดขอหรือบอกให้ใครสักคนส่งหรือจัดหาหนังสือเล่มที่ต้องการอ้างอิงถึงให้ Give it to me เป็นประโยคบังคับอีกประโยคหนึ่ง แต่มีโครงสร้างที่แตกต่างกันเล็กน้อย ในประโยคนี้ผู้พูดกำลังร้องขอการกระทำเดียวกันเพื่อให้บางสิ่งเกิดขึ้น แต่เน้นคำสรรพนามต่างกันเล็กน้อย โครงสร้างนี้ใช้สรรพนาม it แทนวัตถุเฉพาะ ซึ่งสามารถทำให้ประโยคฟังดูทั่วไปขึ้น หรือใช้ได้กับวัตถุใดๆก็ได้ตราบใดที่เข้าใจว่า it หมายถึงอะไรในบริบทนั้นๆ เน้นที่การกระทำของการให้และผู้รับมากกว่า ตัวอย่างที่หนึ่ง Give me that book. I need to read it right now. ให้ฉันหนังสือเล่มนั้น ฉันต้องอ่านมันตอนนี้ สอง Give it to me. I'll return it as I'm done. ให้มันกับฉัน ฉันจะคืนมันเมื่อทำเสร็จ And but or so because คำว่า and but or so และ because เป็นคำเชื่อม ซึ่งหมายความว่าคำเชื่อมเหล่านี้ใช้เชื่อมคำวลีหรือประโยคย่อยในประโยค คำเชื่อมแต่ละคำมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันและใช้เพื่อแสดงความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันระหว่างความคิดต่างๆ And ใช้เพื่อเชื่อมข้อมูลหรือความคิดเข้าด้วยกัน โดยเชื่อมคำวลีหรือประโยคที่มีความสำคัญเท่าเทียมกันหรือเกี่ยวข้องกัน But ใช้เพื่อแสดงความแตกต่างหรือการต่อต้านระหว่างความคิด ข้อเท็จจริง หรือการกระทำสองอย่าง Or ใช้เพื่อนำเสนอทางเลือกหรือทางเลือกระหว่างสิ่งของสิ่งหรือมากกว่านั้น แสดงให้เห็นว่ามีตัวเลือกที่แตกต่างกัน So ใช้เพื่อแสดงสาเหตุและผลหรือผลลัพธ์ โดยเชื่อมโยงการกระทำหรือสถานการณ์กับผลลัพธ์หรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น Because ใช้เพื่อแนะนำเหตุผลหรือสาเหตุของบางสิ่ง โดยอธิบายว่าเหตุใดบางสิ่งเกิดจึงเกิดขึ้น หรือเหตุใดสถานการณ์จึงเกิดขึ้น ตัวอย่างที่หนึ่ง I like to read book and watch movie in my free time. ฉันชอบอ่านหนังสือและดูหนังในเวลาว่าง สอง She wanted to go to the party but she was too tired. เธออยากไปงานปาร์ตี้แต่เธอเหนื่อยเกินไป สาม Do you want tea or coffee? คุณต้องการชาไหมหรือกาแฟ สี่ It was raining, so we decided to stay indoors. ฝนตก ดังนั้นเราจึงตัดสินใจอยู่ในบ้าน ห้า I stayed home because I was feeling sick. ฉันอยู่ที่บ้านเพราะรู้สึกไม่สบาย When คำว่า when เป็นคำเชื่อม คำวิเศษณ์ และคำสรรพนามที่ใช้กันทั่วไปในภาษาอังกฤษ ใช้เพื่ออ้างถึงเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อระบุว่าบางสิ่งเกิดขึ้นเมื่อใดจะเกิดขึ้น หรือได้เกิดขึ้นแล้ว นอกจากนี้ยังใช้เพื่อถามเกี่ยวกับเวลาหรือเพื่อระบุเงื่อนไขสำหรับการกระทำต่างๆ ได้อีกด้วย When เป็นคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกัน โดยประโยคหนึ่งหมายถึงเวลาหรือเหตุการณ์เฉพาะเจาะจง โดยประโยคนี้จะบอกเราว่าเหตุการณ์บางอย่างจะเกิดขึ้นหรือจะเกิดขึ้นเมื่อใด ในประโยคเงื่อนไขคำว่า when เมื่อหมายถึงเวลาหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนมากกว่าจะหมายถึงบางสิ่งที่อาจเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ คล้ายกับคำว่า if แต่มีความหมายแฝงว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแน่นอนหรือคาดว่าจะเกิดขึ้น ตัวอย่างที่หนึ่ง When I was a child, I loved playing outside. เมื่อฉันยังเป็นเด็ก ฉันชอบเล่นข้างนอก สอง When in doubt, speak to a teacher. เมื่อมีข้อสงสัยให้พูดคุยกับครู สาม When will the meeting start? การประชุมจะเริ่มเมื่อใด If we go, if you see วลี if we go และ if you see เป็นตัวอย่างประโยคเงื่อนไขในภาษาอังกฤษ ประโยคเงื่อนไขแสดงถึงสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่กับเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่ง โดยทั่วไปมักใช้เพื่ออธิบายสถานการณ์ที่เป็นไปได้ สถานการณ์สมมุติ หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง รวมถึงผลที่ตามมาที่อาจเกิดขึ้น ตัวอย่างที่หนึ่ง If we go to the park, we can have a picnic. ถ้าเราไปที่สวนสาธารณะ เราสามารถปิกนิกได้ สอง If you see Sarah, tell her I said hi. ถ้าคุณเห็นซาร่า บอกเธอว่าฉันทักทาย If I had, if we went, if I had และ if we went เป็นตัวอย่างของประโยคเงื่อนไขแบบที่สามและแบบที่สองตามลำดับ ประโยคเงื่อนไขทั้งสองประโยคนี้แสดงถึงสถานการณ์สมมติแต่แตกต่างกันในแง่ของเวลาและความเป็นไปได้ If I had เงื่อนไขที่สามหมายถึงสภาวะในอดีตที่ไม่ได้เกิดขึ้น และแสดงถึงความเสียใจหรือสถานการณ์สมมติในอดีต If we went เงื่อนไขที่สองหมายถึงสถานการณ์สมมติที่อาจเกิดขึ้นหรืออาจไม่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรืออนาคต ตัวอย่างที่หนึ่ง If I had a million dollar dollar I would Travel the world ถ้าฉันมีเงินล้านดอลลาร์ ฉันจะเดินทางรอบโลก สอง If we went to the concert, we would have a much fun. ถ้าเราไปคอนเสิร์ต เราจะสนุกมาก